คือมีการสืบต่อสาระแห่งคุณธรรมนั้นๆให้ยืนยาวให้ต่อต่อเกิดต่อ ด้วยการแสดงออก ด้วยการมีในตนแล้วนำออกแจกออกทาน จึงเรียกว่าเลขะ แต่ถ้าได้เพียงวจีกรรมที่อ่านมาฟังมาท่องมาเท่านั้น มาสอนเขาก็เป็นพรหมปุโรหิตาขั้นมีปัญญาแค่อาคม คือมีสิ่งที่เรียนรู้ท่องจำมารวมย่อสรุปเป็นคาถา หรือรู้ภาษาเข้าใจความลึกความละเอียดกระจายได้เป็นคัมภีร์ก็ตาม ทว่าเป็นการฟังมาจากครูคนอื่นอีกทอดหนึ่ง ก็เป็นเพียงปริยัติ แต่ถ้าหากมีสิ่งที่นำมาสอนเขาได้ เพราะตนได้ประพฤติตามคำสั่งสอนของพระศาสดาหรือของครู แล้วจึงเกิดมีความรู้บรรลุจากการประพฤตินั้น แล้วค่อยนำมาสอนผู้อื่น ก็เป็นพรหมปุโรหิตา ชั้นมีปัญญาที่เรียกว่าอนุศาสตร์ และยิ่งเป็นผู้รู้ยิ่ง แน่แท้จนตนก็มั่นใจยิ่ง คนอื่นทั้งหลายก็ต่างเชื่อมั่นด้วยอย่างสูง แล้วก็นำความรู้นั้นๆออกสอนผู้อื่น ก็ยิ่งเป็นพรหมปุโรหิตาขั้นสูงสุด เป็นผู้นำแท้ๆในทางศาสนาเลย เรียกว่าเป็นผู้มีอาณา คือคำสอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นคำสั่งหรือเป็นอาชญา เป็นความบังคับหรือคำบอกที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ต้องไปคิดทบทวนกันมาก แน่ใจได้เลยว่าดีถูกควรนำไปปฏิบัติตามได้ทีเดียว หรือแม้ไม่มีทั้งวัตถุจะทาน ไม่มีทั้งปัญญาหรือศาสนา ธรรมจะทาน ดังที่อธิบายมาแล้ว ก็มีมโนกรรมเป็นทานก็ได้ คืออภัยให้ใครๆหมด ยกอโหสิให้เขาหมด ไม่โกรธใคร แม้ใครจะทำอย่างไรให้เราก็อภัยหมด และจะไม่โลภในใจ จะไม่อยากเอาสิ่งที่เขาทำให้นั้นๆ ไม่ว่าเขาจะเอาทุกข์มาให้ด้วยทางกาย ทำทุกข์ให้เราด้วยทางวาจา เช่น เอาอุจจาระมาขว้างใส่เราบ้าง ด่าให้เราบ้างเป็นต้น หรือจะนินทาเรา จะทำให้เราเสื่อมยศเสื่อมลาภด้วยวิธีใดๆก็ตาม เราก็จะไม่ยึดถือ ไม่รับเอาสิ่งที่เขาให้นั้นๆ มาปรุงต่อเป็นโกรธ เป็นโลภดังนี้ ทำตนให้เก่งเยี่ยมสุดไปจนกระทั่ง เขาเอาลาภมาให้ก็ไม่เอา อภัยทาน คือ ไม่ผูกพัน ไม่เป็นหนี้ ไม่ก่อการผูกเวร เอายศมาให้ก็ไม่เอา อภัยทาน เอาสรรเสริญมาให้ก็ไม่เอา และที่สุด แม้เขาจะเอาสุขมาให้ก็ไม่เอา ถ้าเราทำได้ถึงขนาดนี้ ก็เป็นคุณงามความดีอันยอดเยี่ยมยิ่งอย่างแท้จริง แต่ต้องไม่ลืมทานความสวย ความงาม รูป ความไพเราะ เสียง ความหอม กลิ่น ความอร่อย รส ความต้องใจชอบใจในการกระทบสัมผัสเสียดสี สัมผัส และความชอบ ความชัง อารมณ์ทางใจ ออกไปจากจิตที่ยึดอยู่ ยังอยากเสพอยู่ออกไปจากจิตให้ได้ นี่เป็นการทานทางใจ ต้องให้เกิดที่ใจ ไม่เอา คำนี้ใจเป็นผู้ไม่เอา ไม่ใช่ว่าทางกายไม่เอาดอก แต่ใจนั้นสิยังอยากได้ ยังเสียดาย ยังโหยหาอยู่ อย่างนั้นไม่ใช่อภัยทาน ต้องพยายามเข้าใจให้ดีๆ เพราะยังมีภัย ยังมีโทษ ยังมีอาพาธ คือยังมีตัณหาอุปทานอยู่นั่นเอง แม้บางทีทางกายยังรับสิ่งของ รับยศ รับสรรเสริญ รับวัตถุกามอยู่เพราะจำเป็น เพราะเหตุผลที่ผู้จำยอมรับนั้น มุ่งประโยชน์แก่โลกยิ่งกว่า โดยไม่ได้หลง โมหะ ใช้ลาภ ยศ สรรเสริญนั้นเพื่อตนแต่ประการใดเลยอย่างแท้จริง เรียกว่าทางใจของผู้อภัยทานนี้ไม่รับไม่เอาไม่ได้ยึดไว้จริงๆ จึงจะเป็นอภัยทานที่ถูกแท้ด้วย ต้องใจไม่รับไม่เอาจริงๆเป็นสำคัญ อย่างไรก็ดี ตามสายตาของคน เขาจะเห็นจะรู้ได้แต่ทางกาย การเป็นครูโดยทางกาย เป็นตัวอย่างในการประพฤติข้างนอกๆ รู้เห็นได้ง่ายๆ จึงสำคัญมาก จำเป็นมากด้วย ดังนั้นผู้ใดจะเป็นครูเขา แม้แต่แค่ทางกายก็ยังเป็นไม่ได้ จึงยังไม่ควรจะเป็นครูเขาเลย หรือแม้เป็นก็ยังไม่ชื่อว่าครู หรืออาจารย์แท้จริงอยู่นั่นเอง พระพุทธองค์นั้นเป็นครูมนุษย์ทั้งโลกถ้วนทั่ว ละเอียดละออ คือเป็นครูทั้งเทวดา มาร มนุษย์ พรหม และถ้าผู้ใดทำได้ทั้งทางกายและทางใจด้วย ก็เป็นปุโรหิตา หรือเป็นครูเป็นอาจารย์แท้ๆกันเลยดังนี้ จึงเป็นประโยชน์เกื้อกูลอันแท้จริง ปุโร นั้นหมายเอาว่า สิ่งที่ตั้งลงไปเป็นสมบัติในตนแล้วก่อนอื่น พื้นฐาน สิ่งที่มีแล้วในตนก่อนคนอื่น หิตาแปลว่า ประโยชน์เกื้อกูล รวมความแล้ว ปุโรหิตาก็แปลว่า ให้สิ่งที่ตนมีแล้วในตนมาก่อนนั่นเอง หรือทำประโยชน์เกื้อกูลผู้อื่นด้วยสิ่งที่เรามีแล้วในตนก่อนเขา นี้แหละคือครู คืออาจารย์ คือผู้รู้ก่อนเป็นก่อน แล้วเอามาแจก ผู้ที่แจกคุณธรรมเป็นธรรมทาน จึงคือการเป็นครู เป็นอาจารย์ หรือเป็นปุโรหิตาที่แท้จริงยิ่ง ใครมีสัจธรรมในตนมากแล้ว สูงยิ่งเท่าใดแล้ว ก็นำออกแจก ก็ยิ่งเป็นผู้ที่เป็นครูผู้สูงยิ่ง เป็นอาจารย์ผู้เพียบพร้อมจริง เป็นปุโรหิตาผู้เลิศยอดแท้เท่านั้นเท่านั้น คำว่าครู ปุโรหิตา หรืออาจารย์ จึงไม่ใช่แค่ผู้ไปอ่านมาท่องมา มันต้องทำได้ด้วยอย่างแท้จริง มันต้องมีมาก่อน ต้องเป็นมาก่อน จึงจะสมจริง ถ้าใครประพฤติดังกล่าวแล้วก็เป็นพรหม เป็นผู้มีคุณงามความดี และก็เช่นเดียวกัน ถ้าผู้ใดทำหน้าที่เป็นปุโรหิตา แล้วก็หลงภาคภูมิยินดียึดมั่นในความเป็นปุโรหิตาไม่วายวาง ก็ได้ชื่อว่ามีจิตวิญญาณเป็นพรหมปาริสัชชา เป็นอัตตาซ้ำซ้อนเข้าไปอีก เป็นความไม่วางจิตชนิดหนึ่ง เป็นความยึดความไม่วางตัวตนของตนแท้ๆอย่างหนึ่ง ต้องพยายามเรียนรู้จิตเช่นนี้ของตนให้ได้ มันจะซับซ้อนวนเวียนเป็นงูกินหางอยู่อย่างนี้เสมอๆ หากแยกไม่ออกจับไม่มั่นก็จะวนเป็นวัวพันหลักทีเดียว เราประพฤติตนเป็นพรหมปุโรหิตาได้ ซึ่งควรเป็นอย่างยิ่ง และควรเป็นปุโรหิตาที่มีคุณงามความดีที่แท้จริง ถูกตรงให้ได้มากที่สุดด้วย อย่าพยายามเป็นครูแค่ปริยัติเท่านั้น มันไม่ใช่ปุโรหิตาแท้บริบูรณ์จริง ดังได้อธิบายความของมันมาให้ฟังแล้ว แม้คำว่าครู ก็คือผู้ควรเคารพบูชา คือผู้มีคุณงามความดีแล้วในตน แม้จะยังไม่ได้สอนเราเลย เราก็กราบไหว้ได้ เพราะในตัวท่านมีคุณงามความดีแล้ว มิใช่ว่าเราเคารพครู เพราะท่านได้สอนเราเท่านั้น ท่านได้ทำงานให้แก่เรา ท่านได้หอบหอบหามหาม เพียงจำจำเอาวิชาเอาปัญญามาให้แก่เรา เราก็เลยต้องขอบคุณหรือระลึกถึงงานที่ท่านได้ทำให้แก่เรา ถ้าท่านไม่ได้สอนเรา ท่านไม่ได้ทำงานให้แก่เรา เราก็จึงไม่เคารพกระนั้นหรือ การเคารพครูจะไม่ใช่เพราะเหตุที่มีนัยยะอย่างนี้ และเพียงเท่านี้เป็นอันขาด ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเคารพผู้แบกหาม ที่เขาหามกระสอบเงินแบกหีบทอง หรือผู้แบกหามตำราว่าด้วยนานา ยอดวิชาการ หรือนานาข้าวของต่างๆมาให้เรานั้นด้วย เพราะผู้แบกหามนั้นเป็นผู้ได้ทำงานให้แก่เรา แบกหามตำราปัญญามาให้เราเป็นต้น เราก็ต้องเคารพกราบไหว้บูชาผู้แบกหามนั้นด้วย โดยนัยยะเดียวกันนะสิ จะใช่หรือ คำว่าครู ผู้ควรคารวะ คำว่าอาจารย์ ผู้มีความประพฤติอันประเสริฐนั้นๆในตนแล้ว หรือคำว่าปุโรหิตา ผู้ทำประโยชน์เกื้อกูลผู้อื่น ด้วยสิ่งที่เรามีแล้วในตนก่อนเขา ผู้ใดจะได้ตำแหน่งหรือฉายานั้น จึงควรจะได้เป็นผู้มีสิ่งนั้นในตนอย่างแท้ๆจริงๆสูงๆยิ่งๆด้วย แล้วค่อยนำออกแจก นำออกให้ผู้อื่นแล้วก็จะถูกตรงดีมาก ได้ประโยชน์เกื้อกูลแท้ๆ และแม้ว่าครูหรืออาจารย์หรือปุโรหิตา ผู้ใดจะยังไม่ได้แจกความรู้ให้เราเลย แต่ถ้าท่านมีคุณงามความดีนั้นๆในตัวท่านอยู่ก่อนแล้ว เราก็ควรคารวะท่านได้ทันที และจะต้องเคารพท่านได้ทีเดียว เราเคารพครู เพราะเหตุท่านเป็นครูด้วยเหตุอย่างนี้ต่างหาก ยิ่งถ้าท่านทั้งมีคุณงามความดีในตนจริง ทั้งได้สอนได้เกื้อกูลแก่เราด้วย ก็ยิ่งจะต้องขอบคุณต้องคารวะท่านมากยิ่งขึ้นด้วย นั่นเป็นเรื่องธรรมดา เหตุที่ทำให้คนปุถุชนยึดการเป็นครู ต้องการเป็นครู ทั้งๆที่เข้าใจยังไม่ได้แม้ในคำว่าครู หรือหลงการเป็นพรหมปุโรหิตา อาจารย์นั้น ก็เพราะโลภในสรรเสริญ ยศ ลาภ สุข ซึ่งยิ่งกลับเป็นกิเลสที่ย้อนแย้งกับคุณสมบัติแห่งความเป็นครู เป็นปุโรหิตเอาด้วยซ้ำ เพราะยิ่งผู้ใดโลภในสรรเสริญ ยศ ลาภ สุข มากยิ่งเท่าใดเท่าใด ก็ยิ่งไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่ปุโรหิตมากยิ่งเท่านั้นเท่านั้น และโดยสัจจะครูหรือปุโรหิตที่แท้มันก็ยิ่งจะมีสุขมีสรรเสริญมียศมีลาภยิ่งแท้จริงๆเสียด้วยมันจึงดูช่างยิ่งย้อนเสริมแย้งซ้ำย้ำซ้อนกันอยู่ยิ่งยากถ้าเป็นครูโดยไม่หวังโลกธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งเสพเป็นสิ่งโลภมาตอบแทนแล้วล่ะก็เป็นครูแท้ๆจริงๆเป็นมหาอาจารย์เป็นยอดแห่งปุโรหิตาเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นครูโดยสัจจะ โดยเฉพาะครูอาจารย์ปุโรหิตที่อยู่ในร่างของพระนั้นแหละสำคัญยิ่งจะรักษาสัจจะเป็นสัจธรรมได้ยิ่งยิ่งเท่าใดก็อยู่ที่ความเป็นจริงแท้จริงจริงๆคำว่าครูแปลว่าหนักสำคัญยิ่งใหญ่ ทำไมจึงหนักจึงสำคัญจึงยิ่งใหญ่ ก็เพราะว่าการจะทำตนให้เป็นให้ได้อย่างนั้นอย่างนั้นมาก่อนนั้นมันแสนยากยิ่งทำตนให้เป็นคนผู้หมดกิเลสแล้วยิ่งยอดยากใหญ่คือหมดจิตโลภโกรธหลงในโลกธรรม8นั่นเอง จึงเป็นเรื่องยากเรื่องหนักเหลือเกินเมื่อทำแก่ตนได้แล้วก็มาสอนคนอื่นให้ทำได้บ้างมันก็ไม่ใช่ของง่ายเลยจริงๆสอนให้เขาสร้างเขาเป็นอะไรเขายังอยากได้อยากเป็นกันง่ายสอนให้เขาละกิเลสตัณหาอุปทานนี่แหละก็คุณเอ๋ย10ยากร้อยหนักกว่าการสอนสร้างสอนก่อยิ่งนัก เพราะตัวเองกว่าจะทำได้กว่าจะเป็นผู้บรรลุพ้นกิเลสมาได้ก็แสนหนักบรรลุได้ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงเป็นคนสำคัญจริงยิ่งมาสอนคนอื่นก็ยิ่งหนักซ้ำเข้าไปอีกโถ ตัวเองแท้ๆทำกับตนเองก็ยังแสนยากยิ่งแล้วนี่มาสอนคนอื่นอันไม่ใช่เราเลยให้ทำบ้างมันก็สุดแสนยากสุดแสนหนักจริงๆนะสิ อันหนึ่งผู้ที่ชอบแอบอ้างทำตัวเป็นครูเป็นอาจารย์หรือเป็นปุโรหิตาแบบไม่ใช่ครูแท้อาจารย์แท้ปุโรหิตาจริงดังได้อธิบายมาแล้วก็เพราะว่าแม้แค่ทำตนเป็นอย่างคนแบกคนหาม กล่าวคือไปหัดท่องๆจำๆภาษาแห่งวิชาแห่งปัญญาต่างๆมาให้ได้มากๆแล้วนำออกมาถ่ายเทนำออกมาบอกกล่าวผู้อื่นแล้วอาจารย์เก๊ปุโรหิตาปลอมพวกนี้ก็จะได้รับลาภหรือยศหรือสรรเสริญหรือสุขเป็นสิ่งตอบแทนอยู่เช่นกันจึงได้เกิดมีอาจารย์เก๊เกิดมีปุโรหิตาปลอมเกิดครูที่แสนเบาครูที่แสนง่ายขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะเหตุแห่งความโลภและความตื้นเขินดังนี้ โดยแท้จริงแล้ว อาจารย์แท้ๆ ปุโรหิตาจริงๆ ครูโดยสัจจะนั้น จะไม่มีความโลภ ไม่หวังของตอบแทน จะหยิ่งในคุณงามความดี หรือคุณค่าแห่งสิ่งที่ตนมีจริงๆนั้นๆด้วยซ้ำไป จึงไม่ยอมนำออกแลกโลกธรรม อันเป็นสิ่งที่มีค่าต่ำๆเป็นอันขาด แต่ถ้าจะให้แก่ใครก็ต้องการให้เขาได้ไปจริงๆ ฟรีๆด้วย เพราะมันเป็นอัปปมัญญา เป็นคุณงามความดีอันหาค่าบ่ไม่ได้ ผู้ได้มาจริงๆนั้น มันได้มาด้วยความยากเหลือเกิน ต้องประพฤติเอา ทำเอา ต้องตัดใจ ต้องต่อสู้ในจิตอย่างยอดยิ่ง จึงรู้ค่าเข้าใจในคุณแห่งวิชาปัญญานั้นอย่างลึกซึ้ง แล้วใครจะโง่นำสิ่งนี้ออกค้าออกขาย หรือออกแลกเปลี่ยนเป็นของเล่นเล่า ถ้าจะให้ใครก็จะต้องให้จริงๆ และประสงค์จะให้เกิดสภาวะธรรมในผู้ที่ให้นั้นแท้ๆเท่านั้นเป็นที่สุด ถ้าจะเรียกกันว่ายังมีความหวังได้ ก็หวังให้เขาทำได้ ให้ผู้ที่เราบอกเราสอนเราแนะนำนั้นประสบผลถึงความบรรลุแท้เท่านั้นเอง ไม่ได้หวังเอาอะไรตอบแทนมาเป็นการแลกเปลี่ยนเลย จึงจะเป็นครูแท้ๆ อาจารย์จริงๆ ปุโรหิตาพรหมที่เหนือกว่ามหาพรหมทั้งหลาย ถ้ายิ่งหวังมากเท่าใด ก็ยิ่งเป็นครูไม่แท้เท่านั้น ผู้ที่เป็นปุโรหิตาหรือครูชั้นยอด อาจารย์ชั้นสูงสุดก็คือ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ พระองค์มีกายกรรม วจีกรรม ทั้งมโนกรรมที่เป็นคุณงามความดีขั้นสูงสุด แต่พระองค์ไม่ยึดไม่ติด อีกทั้งพระองค์ก็ยังบูชาพระธรรมหรือคุณงามความดีที่พระองค์ได้มาไว้สูงกว่าสิ่งใดด้วย พระองค์เคารพธรรมนั่นแหละเพียงสิ่งเดียวในโลก แล้วพระองค์ก็ทำตนเยี่ยงพรหม แต่พระองค์ไม่ยึดพรหมอย่างพรหม พระองค์ทำตนดั่งพรหม แล้วพระองค์ก็วางตนให้เป็นพุทธ เป็นยอดปุโรหิตา เป็นบรมครู พระองค์ทำตนดั่งพรหม แต่พระองค์ไม่หลงตนดั่งพรหม สรุปความ จงรู้ต้น กลาง ปลาย และรู้ปริวัติสาม สภาพหมุนรอบเชิงซ้อนให้เข้าใจถูกตรงให้ได้ ข้อควรทำ ปฏิบัติประกอบไปด้วยเสมอกับสิ่งที่ตนเข้าใจได้แล้ว อย่าเอาแต่รู้เพียงสุตตมยปัญญา เพียงจินตามยปัญญา